สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่ท้องถนน ถนนบางใหญ่ เขาบอกว่านนทบุรีมีอาหารอร่อยและราคาถูกมาก จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปกิน นี่นะทุกคน นี่ก็คือรายการเมนูอาหารนะคะ เริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ จวบไปถึงราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ว้าว ตอนนั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวเมี่ยงนะคะ ที่สำคัญที่นี่มี เอ่ออาหารตามสั่ง แล้วก็มีเมนูทั่วไปด้วย อันนี้เหมาะมากเลย มาคนเดียวก็กินอิ่มแล้ว หรือว่าจะมาเป็นครอบครัวหรือเป็นงานเลี้ยงบริษัทก็มาได้ เดี๋ยวเรารอเมนูอาหารก่อน ล่าสุดดูคนรอ ถึงกับนอนไปแล้ว ต้องบอกว่าที่นี่มันสบายมาก แล้วทุกคน นี่จ้าจานแรกเปิดประเดิมไปด้วยส้มตำยี่สิบบาท เยอะอยู่นะ ไม่เป็นเล่นนะ ไม่ทำเป็นเล่น เดี๋ยวให้ดูตัวอื่นอีก แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำตกหมู ยี่สิบบาท เอาจริง ที่ไปกินที่อื่นอ่ะ อันเนี้ยสี่สิบเก้า ห้าสิบได้แล้วนะ มีอีก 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 อ่ะ ลาบหมู จริงจัง จริงจัง เดี๋ยววางบนมือเลยดูดูดู เนี่ย ดู เยอะมาก นะ นี่ไก่ ดู อือหือ แล้วดูนู่นมีไก่จ้อด้วย ยี่สิบบาท โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเมนูซีฟู้ดตัวอื่นกัน มาแล้วครับ ล็อตที่สองของเรา นี่ต้องบอกก่อนนะว่าเรามากันสองคน ซึ่งคนนี้เลย เยตัวดี ปล่อยให้สั่งแล้วเลยเถิดมาก แล้วคุณคิดเอาว่าเราจะกินหมดยังไงอะดูดิ ดูดิ ดูแซลมอน นี่ต้องบอกว่าความยี่สิบบาททำให้เราไม่ลืมหูลืมตานะคะ คุณดูนะ ยี่สิบบาทได้ปูม้าหนึ่งตัว ได้กุ้งสองตัว แต่บอกก่อนว่าว่ากุ้งมันไม่ได้ตุ๊กกุ้งตัวเล็กๆนะ ตัวใหญ่นะ อ่ะ คุณดู ดูแซลมอน
น้ำภาพ
โอ้โห ดู ดูหอยแครง นี่
ลุงเหรอ
ตาย
มากินกัน
เราจะกินให้ดู จ้วงเลย เนี่ยแซลมอน แซลมอนไม่ขี้เหร่นะ ดู ไม่ชัวร์ว่าเป็นส่วนไหน แซลมอนหรือ เดี๋ยวนะ ขอชิมก่อนจะได้รู้ว่ามันเป็นแซลมอนหรือปลาเท้า